นี่วันนี้ฟิวชั่น ก็คือชามนี้มีทั้งต้มปลาทูต้มส้มนะ ต้มส้มหรือต้มยำก็ไม่รู้ แล้วก็เมื่อวานได้เห็ดด่านมานี่แล้วก็เห็ดเผาะที่เหลือนี่ก็มาใส่ ตกลงชามนี้มี3กษัตริย์ ก็คือมีเห็ดด่านนะ ปลาทูแล้วก็มีเห็ดเผาะที่เหลืออยู่ นะ ตรงนั้นก็ยังมีไอ้นี่ผัดบวบเหลือค้างเมื่อวานไอ้บวบเหลือเมื่อวานยังกินไม่หมดนะ แล้วก็มาใส่ คือชั้นอันนี้น้ำพริกอันนี้ไข่เจียว นี่น้ำพริกตาแดงอันนี้น้ำพริกแมงดา นะ วันนี้ก็ โอ้โหอร่อยมาก เด็ด